คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ
ผมสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจครับ
ทำไมถึงสงสัยล่ะคะ
ไม่รู้ว่ามันมีอาการอะไรบ้างครับอาจารย์
อาการที่น่าสงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจนะคะ ในขณะนี้น่าจะเป็นอาการแน่นหน้าอกนะคะ อาการแน่นหน้าอกเนี่ยมักจะเป็นตอนที่สัมพันธ์กับการออกแรงนะคะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือยกของหนัก หรือไม่ว่าจะเครียดก็ตามนะคะ มักจะเป็นอาการแน่นๆตรงกลาง อาจจะมีร้าวไปแขนร้าวไปที่กรามได้ อาการร่วมก็จะมีอาการใจสั่นหน้ามืดและเหมือนจะเป็นลมค่ะ อาการที่หมออธิบายไปเมื่อกี้เป็นอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ โดยที่หลอดเลือดหัวใจตีบอาจจะค่อยๆ เริ่มตีบมาในระยะหลาย ๆ ปีจนตีบเยอะจนเกิดอาการ แต่ก็จะมีอีกภาวะหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลัน ซึ่งเกิดจากผนังหัวใจปริแตกอย่างเฉียบพลันแล้วก็ไปอุดณขณะนั้นเลย อันนี้อาจจะไม่สัมพันธ์กับการออกแรงหรือการออกกำลังกายใด ๆ นะคะ อาจจะมีอาการแน่น จุกแน่นตลอดเวลา มีอาการเวียนหัวหน้ามืดใจสั่นจะเป็นลมร่วมด้วยนะคะ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก ลักษณะที่หมอว่านะคะ เป็นมากเป็นนานไม่หายสักที มีอาการจะเป็นลมร่วมด้วย หรือว่าบางคนมีอาการจุกแน่น โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ คนไข้เบาหวาน แนะนำให้รีบมาโรงพยาบาลด้วยนะคะ